สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มากินข้าวกับแม่เด้อครับมื้อนี้
กินข้าวนำกัน
แม่ก็ได้แนวกิน เป็ดพะโล้กับ ตำบักหุ่งกับน้ำจิ้มเด้อครับ
ตำบักหุ่ง
มาเดึกก็เลยบ่ได้ค่อยเฮ็ดเมนูหลายมื้อนี้ อ่ะมากินข้าวกับแม่ กินข้าวพี่น้อง
ตักก่อนจ้ะ
โอ้ย เป็นจั่งใด เป็ดพะโล้เป็นจั่งใด
แซ่บ
ซัวสิต้มแล้วเป็ดพะโล้ก็ได้ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งเส้น เส้นบ่
แซ่บบ่
เส้นบ่ แซ่บ
ตำโดนเติบอะ
ไงอยู่
เปื่อยเนาะ
สุดยอดพี่น้อง เป็นจั่งใดมื้อนี้ถึกหวยถึกเบอร์บ่พี่น้อง ซื้อบ่ไกลเด้อ
แม่นอยู่
บอกแม่ให้แม่ไปซื้อว่า33 33 แม่ไปซื้อ13มา
แม่นบ่
บอกเลย
บ่อันที่แรกสิไปตั้งใจสิไปซื้อ35ไปซื้อ 35กับเบอร์ห้องเจ้าของ35335นะ
ถือบักกอก
ไปฮอดมันแบบบ่มีมันมีแต่33กับ34กับ31กับ13ก็จะบ่ขายใบเดียว
ปวดหนาไหมพี่น้อง เอาเป็นหยัง ให้น้ำจิ้ม จิ้ม สุดยอด สุดยอด
มันแก่เลี่ยนเลยนะ กินกับเนื้อมัน
ที่แรกแม่ว่าสิลาบ โอ้ยลาบไปแล้ว
กินอยู่ แต่ว่าเนื้อมันอ้วนอ้วน
เอาไปแล้วเล่นมาต้มพะโล้มันมั้ง
หม้อมันน้อยโพดเนาะ ไม่เลย
หม้อมันน้อยโพดพี่น้องไม่ที่แรกแม่ใส่หม้อแกง แม่ก็เลยมาเปลี่ยนใส่หม้อ
ก้นมันน้อยเนาะแต่มันบ่สุก
ใส่หม้อซึ่งพี่น้อง
แต่หม้อซึ่งสิได้กินแต่โดนแล้ว เพราะมันตื่นเนาะก็เลยบ่ใส่ที่แรก
ถ้ากินบ่หมดเอาไปผัดกะเพรา
เนื้อมันเลยค่ะชอบ
นะ ผัดกะเพราแซ่บเลยเนาะ
ขั่วเข้มก็ได้
ขั่วเข้มก็
ผัดกะเพราก็แซ่บไปขั่วเข้มก็แซ่บ ขั่วใส่กระปูเครื่องเห็ด
เพราะบ้านนี้มันหอมแล้วเนาะ เฮาถือบักกอกเมื่อกี้ว่าย่างสมมาเฮ้ย
มากินยังกว่าเลย
กอกดิบไหม ส้ม ที่แรกส้มแล้วก็มาฝาดแล้วก็มาหวานพี่น้อง กอกดิบ
เมื่อวานบ่มีคลิปเลยเนาะว่า บ้านไปธุระมา
บ้านไปธุระมาครับ
หลานน้อยมาเล่น
กับหลานน้อยมาเล่นนำก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง
กำลังบ่ยากนะ ย่างเบิด
เออ ตับ
แซ่บเลยจ้ะ
ตับ แซ่บ เมื่อกี้ขี่รถมาพี่น้อง เห็นงู งูสิงตัวคาแขนน่ะ
มันสิงูเหลือม งูสิงยังสิออกก็มันเบ่งมันขึ้น
งูเหลือมบ่
งูเหลือม
ยักแล้ว
งูมีพิษเนี่ยออกยามคืน
โอ้ยังไงวะ โอ้ มันข้ามถนนไหม ผมก็ขี่รถ มา ว่าหยังขอนไม้หยังคือ หยาบหยาบอยู่วะ
บ่ ขอยบ่เห็นขอยเห็นแต่เหลี่ยมๆ
ตกใจอะ
ขอยเห็นแต่เจ้าว่าเอาคือสะดุ้งหยังวะ
ผมเป็นคนย่านงู งูนี่ย่าน เขากระดูกดำเลยงู ย่านคักมันงูครับ จักจี้ เห็นกับบ่ล่ะ ย่าน
มันอยู่แต่ข้างทางเจ้าของอยู่เทิงรถวิญญาณเลย
ย่านคักมันงูครับ
โศกโศกโศกเลยก็จะว่า
ฮะ
แล้วพองูแล่นตัดหน้ารถเจ้าเอิ้นโศกโศกโศก
ส่งห้าหยัง
โศกบ่ เลขบ่ถูกบ่
อือฮึ พอดี
นุ่มบ่เจ้าว่า
นุ่ม ก็เลยกิน ผัดกะเพราก็แซ่บเลยฮะ
บ่มีกลิ่นหยังเลยเนาะ มันหอมเครื่องเทศ ใส่เครื่องเทศหลายอยู่
ต้องหนักเครื่องเทศพี่น้อง พวกเป็ดพวก
คือเฮาไปกินบางร้านยังไม่กินอยู่เนาะ
จังบ่คุย ขนาดก๋วยเตี๋ยวบางร้านโอ้ยเฮ็ดบ่ เข้าท่า คุย ฮะ นี่บ่มีกินคุยครับ
เนื้อคือเนื้อไก่เนาะ
นี่เนาะครับ ผมถ่ายกินข้าวโดนโพด กินข้าวได้เหรอ
เปล่านี่
ฮะ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
ถ้ากินข้าวจะว่าสิเป็นลม
โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆ เนาะ แม่ก็มากินข้าวให้เบิ่ง มันเดิกแล้ว นี่ครับ ลองไปต้มกินเบิ่งนะครับ
แซ่บเลย
ต้มพะโล้
เนื้อนุ่มๆ
เนื้อนุ่มๆ
น้ำจิ้ม
เสียวน้ำไม่กินน้ำก็ได้ เป็นบ่เฮ้ย แต่ว่าน้ำมันบักอย่างเข้มข้นแม่
ใส่เครื่อง
เฮ็ดเข้มข้นใส่เครื่องหลายมันจังดับกลิ่นคาวเนาะ แม่นบ่อ้วน กินกับตำบักกอ ตำบักหุ่งก็แซ่บ น้ำจิ้ม โอ้ สุดยอดครับ น้ำจิ้มเฮ็ดง่ายๆ นี่พี่น้อง ตำบักพริก กระเทียม แล้วก็ใส่แช่น้ำส้มไว้ น้ำส้มสายชู แซ่บ แก้เลี่ยนแก้นั่น คือยังข้าวขาหมู พวกขาหมู ขาหมูนะ ผมมีแนวแก้เลี่ยน เรื่องแซ่บพี่น้อง โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ อันไหนบ่ถูกใจขออภัยไว้นำครับ เดี๋ยวแม่สิผลิตคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เบิ่งนะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้แม่นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผลิตคลิปใหม่ๆ นะครับ ขอขอบคุณครับ
หลับฝันดีเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ